สวัสดีครับกับผมพันโทวรวุฒิเกื้อน้อยจิตอาสาพระราชทาน ครับสำหรับในวันนี้นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11สำนักงานพัฒนาภาค1ได้นำกำลังพลจิตอาสามาที่วัดอู่ล่องอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีและในวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ ครับนะตอนนี้เราก็มาถึงที่บริเวณที่เราจะร่วมกิจกรรมกับประชาชนในพื้นที่นะครับของวัดอู่ล่องนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับซึ่งวันนี้นะครับทางจิตอาสาของ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11นะครับก็ได้ช่วยกันนำปูนนะครับเพื่อไปบูรณะวัดนะครับที่กำลังสร้างนะครับในพื้นที่ของวัดอู่ล่องนะครับก็จะมีประชาชนในพื้นที่มี ชาวบ้านนะครับที่เขามาช่วยด้วยกันด้วยใจจิตอาสานะครับก็บรรยากาศจะตามนี้ครับ ก็จะนำปูนช่วยกันนะครับขึ้นไปข้างบนแต่เห็นว่าพื้นที่เนี่ยจะเป็นที่สูงชันนะครับเป็นภูเขานะครับเป็นภูเขาเพราะบริเวณของวัดอู่ล่องเนี่ยจะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะต่อแถวนะครับนำปูนขึ้นไปข้างบนนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับขึ้นไปเพราะว่ามันเป็นที่สูงชันมากนะครับ ก็พี่น้องประชาชนก็มาร่วมช่วยกัน ร่วมมือร่วมแรงกันนะครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนา
สวัสดีครับกับผมพันเอกพระสินมีใจสืบ จิตอาสา 904 รหัส 3A 064 ครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับประชาชนในพื้นที่พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ของวัดอู่ล่อง โดยการฉาบปูนในบริเวณเชิงเขา เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นที่สักการะของ แหล่งนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณพื้นที่แห่งนี้ครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะมาพามาคุยกับทางท่านผู้ใหญ่นะครับชื่อผู้ใหญ่เกลี้ยงนะครับก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านอู่ล่องนะครับตำบลท่าขนุนนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับผมพันเอกพศินครับรหัสจิตอาสา94
ครับ ครับ
3A064 ครับวันนี้ผู้ใหญ่ ที่ทำกิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรม จุดประสงค์เพื่ออะไรครับขอถามนิดนึงครับ
เพื่อที่ป้องกันดินมันสไลด์ครับเพื่อที่เรา
อ๋อครับครับ
เทปูนแล้วดินจะได้ไม่พังลงมา
อ๋อครับแล้วไอ้ตรงรูปที่ก่อสร้างเนี่ยคล้ายๆรูปหงส์ใช่ไหมครับ
ครับรูปหงส์ครับ
พี่ มันสื่อความหมายอะไรครับพี่ขออนุญาตนิดนึงครับ
ก็คือของเรื่องของพระไตรปิฎกนะครับ
อ๋อครับครับครับอ๋อที่นี่แล้วชาวบ้านที่มาช่วยกันก็คือเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ๋อแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีจิตอาสา9จิตอาสาพระราชทานของนพค11มาได้ร่วมกับชาวบ้านครับ
ก็ ดีใจมากครับก็ที่ผ่านมาก็ทางนบคก็
ครับครับ
มาช่วยงานที่วัดอุล่องตลอดครับ
อ๋อครับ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 ขอบคุณผู้ใหญ่มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้นั้นสดใส
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราเข้ามาสัมภาษณ์ท่านเจ้าวาดนะครับ กราบนมัสการท่านเจ้าวาดครับ
ครับ
ผมพันเอกพศินมีเจสืบครับรหัส จิตอาสา943A064 ครับขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์ครับอาจารย์ครับการปฏิบัติตรงนี้คือเป็นการปรับปรุงใช้เวลานานไหมครับอันนี้ขอทราบจุดประสงค์นิดนึงครับอาจารย์ครับ
สถานที่แห่งนี้ทำมาก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ทำมาก็เป็นที่ ได้สร้างพระธาตุเจดีย์ ได้เชิญพระธาตุจากสมเด็จวัดบวรสมเด็จพระสังฆราช และก็ เป็นการที่ได้กราบไหว้ สำหรับพุทธศาสนิกชน ได้กราบไหว้สักการะได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประพฤติปฏิบัติ และก็เป็นใน บวรของพระพุทธศาสนา และก็สร้างสถานที่แห่งนี้และก็เป็นที่ ได้ความรุ่งเรืองในงอกงามในพระพุทธศาสนาและก็วันนี้ได้ขอกำลังพล ทางหน่วยนพคเคลื่อนที่11ได้มาร่วม กำลังและก็ได้เทปูนเป็นสถานที่บูรณะ และก็บริเวณรอบเจดีย์ และก็หน้าฝนก็ เวลาฝนตกก็จะดินพังลงมาด้วย และก็วันนี้ก็เลยได้ขอกำลังพลได้มาบูรณะและก็ช่วยส่งให้ ทางวัดได้เทปูนกัน และก็ได้มาร่วมในบวรของพระพุทธศาสนา ให้มาบ้านวัดโรงเรียนความสามัคคีได้พร้อมเพรียงกัน เราทำอะไรก็ได้มาเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาและก็อยู่ความสามัคคีก็อยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ
ครับ
มีอะไรก็ช่วยกันทางวัดด้วยครับ
ครับครับแล้วอาจารย์ใช้เวลาปรับปรุงตัวนี้นานไหมครับอาจารย์ครับ
ก็คงจะประมาณถ้าก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าคงจะวัดก็ยังไม่เสร็จละคุณโยมก็สร้างไปเรื่อยๆก็บางทีก็ในต่อไปก็จะสร้างญาติโยมก็ได้มาสร้างพญานาค
ครับ ครับ ครับครับ
จะสร้างต่อไปก็คงจะสร้างไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับที่เห็นตรงนี้เป็นรูปหงส์นะอาจารย์เนาะ
อันนี้เป็นรูปหงส์รูปพญาหงส์
มีความหมายไหมครับอาจารย์
พญาหงส์ก็เอานามพระไตรปิฎก
อ๋อครับ
สำหรับที่
ครับ
เราก็ได้การที่ ศาสนาเราได้รุ่งเรือง
ครับ
ให้พระศึกษาพระไตรปิฎก
ครับ
ครับ
ครับแล้ว
ปั้นมาเป็นสัญลักษณ์
ครับ
ของให้วัดอูลองด้วยครับ
ครับแล้วอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่ หน่วยกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารหน่วยพัฒนาการที่11ได้จัดกำลังพลมาช่วยโลกกับชาวบ้านครับ
ก็รู้สึกว่าดีใจครับคุณโยมเพราะว่า เราอยู่ร่วมกัน ทั้งหน่วยนปคก็ทั้งวัดก็มีงานก็มาช่วยกันตลอด
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านๆมาก็ทั้งหน่วยนปคก็มาร่วมมือมีทั้งวัดมีกิจการก็มาร่วมตลอดแล้วก็ขอให้ อยู่ร่วมกับพระพุทธศาสนาความสามัคคีตลอดไปครับ
ครับครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
อาคารเจริญพร
กิจกรรมในวันนี้ทางจิตอาสาพระราชทานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11นะครับร่วมกับทางประชาชนในพื้นที่นะครับก็ได้ปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆจิตอาสาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะ พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา